ฮวงจุ้ยหน้าบ้านจัดอย่างไรเปิดทรัพย์รับโชค กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้น ท่านผู้ฟังคะ บ้านของเราเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเจ้าของบ้าน หลายๆคนให้ความสำคัญ เพราะว่าหากจะเปรียบเทียบกับของคนแล้ว บริเวณหน้าบ้านก็เปรียบเสมือนใบหน้า ที่หากว่าใบหน้าสวยงามสดใส อิ่มเอิบ เป็นที่ประทับใจต่อผู้คนที่พบเห็น ก็ย่อมดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาค่ะ ไม่แตกต่างจากฮวงจุ้ย สวนหน้าบ้านหรือทางเข้าบ้าน แต่หากว่าจัดให้สวยงามร่มรื่นสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็ย่อมเป็นที่มาของพลังมงคลไม่ต่างกัน และวันนี้เราขอแนะนำเทคนิคการจัดสวนหน้าบ้านตามฮวงจุ้ย รวมถึงอื่นๆที่จะช่วยเสริมให้ฮวงจุ้ยหน้าบ้านของคุณถูกต้องตามหลัก พร้อมรับทรัพย์รับโชคกัน มาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งนะคะ การมีแหล่งน้ำกลางบ้าน ที่บ้านของคุณมีแหล่งน้ำอยู่ตรงจุดศูนย์กลางของบ้าน หรือไม่คะ เช่น ห้องน้ำ ตู้ปลา อ่างน้ำ ถ้าตั้งอยู่บริเวณจุดศูนย์กลางของบ้าน ถือว่าไม่ดีมากๆค่ะ เพราะความชื้นที่สั่งสมจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพและโชคลาภของคุณ ทำให้มีเหตุที่จะต้องเสียเงินอยู่บ่อยครั้ง วิธีการแก้ถ้าเป็นสิ่งของที่สามารถทำการเคลื่อนย้ายได้ ก็ให้เคลื่อนย้ายออกไปจากบริเวณจุดศูนย์กลางของบ้านค่ะ แต่ถ้าห้องน้ำให้นำหรือมู่ลี่ติดหน้าประตูห้องน้ำ ปิดฝาชักโครก เปิดปิดประตูห้องน้ำ และแนะนำให้นำกระถางต้นไม้ประเภทไม้ใบ ไปตั้งไว้หน้าห้องน้ำ ให้ตักเกลือสองช้อนโต๊ะใส่ถ้วยเล็กๆ แล้วนำไปวางไว้ข้างซอกของชักโครก เพื่อดูดกลิ่นและดูดความชื้น สอง ตั้งหิ้งบูชาเหนือขอบประตู ตำแหน่งที่เหมาะสมกับการตั้งหิ้งบูชา คือบริเวณที่ค่อนข้างเงียบสงบ และตั้งต้องตั้งในที่ที่มีผนังทึบตัน หรือให้หลังหิ้งพระมีที่พิง อันมั่นคงแน่นหนาค่ะ การตั้งหิ้งบูชาไว้เหนือขอบประตูถือว่าเป็นจุดที่เสีย บริเวณนั้นมีคนเดินผ่านไปมา มีพลังงานการเคลื่อนไหว จะส่งผลเสียต่อพลังศักดิ์สิทธิ์ ทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยมีแต่ความเสื่อมถอยมากกว่าความเจริญค่ะ วิธีแก้ไขควรย้ายมุมจัดตั้งหิ้งบูชาไปไว้ผนังด้านอื่น และควรให้หิ้งหันหน้าไปทางประตูหน้าบ้าน จึงจะมีผลดีที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการทำมาค้าขายค่ะ สาม เตียง อยู่ใต้คานค่ะ ไม่ควรวางเตียงไว้ใต้คาน เพราะถือว่าเป็นจุดที่ไม่ดี พลังงานกดทับจากคานจะมีผลต่อสุขภาพ ทำให้ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง เจ็บป่วยได้ง่าย อาจปวดศีรษะ และแน่นหน้าอกได้ง่าย คู่สมรสมักไม่ลงรอยกัน ทะเลาะกันเบาะแว้งกันอยู่ตลอดเวลา และจะมีผลมากที่สุด หากคานมีขนาดใหญ่ค่ะ วิธีแก้ไขควรย้ายเตียงไปอยู่ในตำแหน่งอื่น ให้พ้นจากคานนั้น หากไม่สามารถทำได้ให้ตีฝ้าปิดคานนั้น ใช้ผ้าผืนใหญ่ขนาดเท่ากับความกว้างของเตียง ปิดเหนือเตียงเพื่อไม่ให้เห็น และเป็นการกระจายพลังงานที่กดทับของคาน ให้ลดน้อยลงค่ะ สี่ เสาไฟฟ้าตั้งอยู่หน้าบ้าน หากว่ามีเสาไฟฟ้าตั้งอยู่ตรงหน้าบ้านพอดี ถือว่าเป็นลักษณะที่ไม่ค่อยดีนักค่ะ ทำให้บ้านของคุณนั้นขาดความสมดุล มีผลให้สุขภาพจิตไม่ดีไม่ปกติ โมโหหงุดหงิดง่าย และมักจะออกอาการเกลี้ยกล่อมอยู่เสมอค่ะ ทำให้ขาดโชควาสนา และวิธีการแก้ไข ให้หาลูกแก้วคริสตัล หรือโมบายมาแขวนหน้าประตู เพื่อช่วยสะท้อนและกระจายสิ่งที่ไม่ดีออกจากบ้าน ไม่ควรนอนในห้องนอนที่อยู่ใกล้กับเสาไฟฟ้า ปลูกต้นไม้ให้สูงบ้าง เสาไฟฟ้าติดธงชาติ ให้โบกสะบัดพัดพลังงานให้กระจาย ห้า หันหัวเตียงติดกับห้องน้ำ การตั้งหัวเตียงไปชิดกับผนังห้องน้ำ ถือว่าไม่ดีอย่างยิ่งค่ะ และถ้าจุดที่ต้องตั้งของชักโครกตรงกับหัวเตียงด้วยแล้ว ยิ่งไม่ดีอย่างมาก เพราะทำให้ผู้ที่อาศัยมีอารมณ์ที่แปรปรวนได้ง่ายๆ เดี๋ยวอารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ถ้าห้องน้ำไม่มีแดดส่อง ถึงจะทำให้เป็นโรคภูมิแพ้ หอบหืด โชคลาภก็จะพลอยหดหายไปด้วยค่ะ วิธีแก้ไขควรย้ายหัวเตียงให้หันไปทางอื่น หากไม่สามารถหันหัวเตียงได้ ให้ทำฉากกั้นขึ้นมาอีกหนึ่ง เพื่อให้เตียงนั้นอยู่ห่างจากผนัง และไม่ให้ได้ยินเสียงห้องน้ำ รวมทั้งป้องกันความชื้นที่จะส่งมายังศีรษะเวลาที่เรานอนด้วยค่ะ หก ตั้งโต๊ะทำงานหันหลังให้ประตู หากใช้ทาวน์เฮาส์ตึกแถว หรือคอนโดทำเป็นสำนักงานการจัดวางโต๊ะที่ทำงาน อย่าตั้งโต๊ะทำงานโดยที่เมื่อทำงานแล้วหันหลังให้กับประตู เพราะจะทำให้ไม่สามารถทำงานได้อย่างราบรื่นค่ะ วิธีแก้ไขควรย้ายมุมโต๊ะใหม่ หรือหากระจกมาติดไว้ข้างหน้า ให้ส่องไปในทางด้านหลัง ให้เห็นประตูเปิดปิดได้ หากเป็นไปได้ควรย้ายโต๊ะทำงาน ให้อยู่ในลักษณะที่หันข้างหรือหันหน้า ให้เห็นประตูจะดีกว่าค่ะ เจ็ด กระจกร้าว ลองตรวจสอบภายในบ้านของท่านดูนะคะว่า มีกระจกบานใดที่มีรอยร้าวรอยแตก รอยบิ่น หรือไม่ เพราะกระจกดังกล่าวถือว่าเป็นสิ่งไม่ดีนัก เพราะว่าจะทำให้ความสัมพันธ์ของคนในบ้าน มีความร้าวฉานไม่รักใคร่ปองดองกัน เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดเวลาค่ะ บ้านไหนที่มีการทะเลาะกัน โชคลาภเงินทองก็จะหนีหายไปหมด วิธีการแก้ไขควรเปลี่ยนกระจกที่มีรอยร้าว ให้เอาไปทิ้ง ผนังปูนที่มีรอยร้าวก็ควรที่จะซ่อมแซม ให้เรียบร้อยเนียนเรียบด้วยเช่นกันนะคะ แปด สระน้ำหลังบ้าน สระน้ำควรอยู่หน้าบ้านหรืออยู่ด้านขวาของบ้านค่ะ เมื่อมองจากถนนไปยังตัวบ้านแล้ว ซึ่งเป็นตำแหน่งมังกรที่ควรกระตุ้นให้มีน้ำ หรือมีการเคลื่อนไหว จะนำพาโชคลาภมาให้ผู้ที่อยู่อาศัย แต่หากมีสระน้ำ มีทะเลสาบอยู่ด้านหลังบ้าน จะทำให้มีเรื่องที่เสียเงินอยู่บ่อยๆ ทั้งนี้ทั้งนั้น รีสอร์ทหรือโรงแรมไม่มีผลกระทบด้านนี้นะคะ เพราะว่าเราไปเที่ยวไม่ได้ไปอยู่นาน และพร้อมที่จะจ่ายเงินอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นบ้านที่อยู่เป็นประจำก็ควรรีบแก้ไข วิธีแก้ไขถมสระน้ำให้เรียบร้อย ปรับพื้นให้เรียบร้อย หรือเนินดิน หากไม่สามารถถมได้ให้ทำกำแพงปูน หรือกำแพงไม้ หรือกำแพงต้นไม้ที่สูงกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าของบ้าน การระมัดระวังสระน้ำกับตัวบ้านค่ะ ท่านผู้ฟังคะ และจะจัดบ้านอย่างไรให้ร่ำรวยมีเงินทอง เหลือกินเหลือใช้มาติดตามรับฟังกันค่ะ ใครๆก็อยากจะร่ำรวยมีเงินทองใช้กันทั้งนั้น ดังนั้นทุกคนจึงต้องขยันทำงานตั้งหน้าตั้งตา หาเงินแล้ว แต่รู้หรือไม่คะว่า การอยู่บ้านที่มีลักษณะฮวงจุ้ยที่ไม่ดีนั้น ก็เป็นการส่งเสริมเรื่องของการเงินของผู้ที่อยู่อาศัยที่ไม่ดีด้วยเช่นกัน และวันนี้เราขอแนะนำดังนี้ค่ะ หนึ่ง คือสระน้ำหรือบ่อน้ำ เสริมความร่มเย็นของบ้าน ที่มีสระน้ำหรือบ่อน้ำบริเวณหน้าบ้าน ถือว่าเป็นทำเลที่ดี หากบ้านไหนไม่มีก็แนะนำให้ตกแต่งด้วยน้ำพุ ให้มีความเคลื่อนไหวของสายน้ำ เพราะสายน้ำนอกจากจะช่วยให้ความร่มเย็น สบายตา ให้กับเจ้าของบ้านแล้ว และช่วยให้เรารู้สึกสบายเวลาเรามอง แล้วยิ่งถ้าเสริมในเรื่องของความร่ำรวยตามหลักฮวงจุ้ย เพราะเชื่อกันว่าสายน้ำนั้นจะนำพาโชคลาภวาสนา ความมั่งคั่งมั่นคง ความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ผู้อาศัย สอง ประตูหน้าบ้าน ประตูหน้าบ้านนับว่าเป็นทางของความร่ำรวย เพราะฉะนั้นประตูต้องเปิดปิดได้อย่างสะดวก ดูแลให้สวยงาม ไม่ทรุดโทรมและควรอยู่ในด้านซ้ายของบ้าน จะช่วยส่งเสริมโชคลาภและเรียกเงินทองเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ สาม ต้นไม้เสริมความรุ่งเรือง บ้านที่มีต้นไม้ ให้ความร่มเย็นรอบๆบริเวณบ้าน ถือว่าเป็นบ้านที่มีลักษณะดีค่ะ เพราะต้นไม้มีอิทธิพลต่อฮวงจุ้ยของบ้านด้วย และถ้าศึกษาเรื่องสี สีเขียวนั้นนับว่าเป็นสิ่งที่ส่งเสริมในเรื่องของความเจริญงอกงาม ดังนั้นบ้านที่มีต้นไม้รอบๆ ก็จะได้รับอิทธิพล ส่งเสริมให้ความเจริญรุ่งเรือง และต้องหมั่นดูแลตัดแต่งต้นไม้ ให้สวยงาม อย่าให้เหี่ยวเฉา เพราะจะทำให้โชคลาภเสื่อมถอย ทั้งนี้ไม่ควรปลูกต้นไม้ไว้กลางบ้าน เพราะจะทำให้เกิดปัญหาทางด้านการเงินค่ะ ท่านผู้ฟังคะ อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ บ้านจะดีเริ่มต้นที่ตัวเราค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง มินยู channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ